เด็กสองคนนี้เขาจะมาดูแลความเป็นอยู่ของเราทุกวัน ตอนเช้าไอ้คนโต มันจะมารับบาตรพาเราออกไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน ไอ้คนเล็กมันจะคอยอยู่ในหมู่บ้าน ไอ้คนเล็กมันจะเดินนำหน้าเรา ตะโกนบอกชาวบ้านว่า สมบุญชอบมาบิณฑบาตแล้ว สมบุญชอบมาบิณฑบาตแล้ว พอเสร็จจากบิณฑบาต ไอ้คนโต จะรับบาตรมาส่งเรา ไอ้คนเล็กมันจะเก็บผักตามรายทางเอามาปรุงทำเป็นอาหาร เด็กพวกนี้พากันทำอาหารให้เราฉัน พวกเขาจะเอาทุกอย่างที่ได้มา ไม่ว่าเป็นเนื้อเป็นผัก นำมาเทรวมกัน ต้มแกงปรุงรสขึ้นมาใหม่ อาหารแบบทางเหนือ เขาเรียกแกงโฮะ หลังเราฉันเสร็จแล้วเด็กสองคนนี้ เขาจะเอาอาหารที่เหลือในบาตรมาแบ่งกันกิน เอาบาตรเราไปล้างเก็บเรียบร้อยแล้ว พวกเขาถึงจะพากันกลับบ้าน พอบ่ายโมง พวกนี้เขาก็จะพากันมาต้มน้ำร้อนยาสมุนไพรให้เราฉัน เด็กสองคนนี้ เขาจะไม่มารบกวนในเวลาเราทำความเพียร เดินจงกรมภาวนา พวกเขาจะรู้ในแต่ละเวลาว่า เรากำลังทำอะไรอยู่ บางครั้งเราก็จะให้พวกเขานั่งภาวนา ฝึกหัดนิสัยทางธรรมให้กับเขา เด็กสองคนนี้ มีบุญคุณกับเราหลาย ทุกวันนี้เรายังคิดถึงพวกเขาอยู่ เราแผ่เมตตาให้พวกเขาอยู่ทุกวัน เรียนถามองค์ท่าน ตอนนี้พุทธศักราช 2535 เด็กทั้งสองคนที่พ่อแม่ครูอาจารย์กล่าวถึงนี้ พวกเขายังมีชีวิตอยู่ หรือว่า ล้มหายตายจากโลกนี้ไปแล้ว ท่านว่า ตอนนี้ทั้งสองคน ยังมีชีวิตอยู่ ตอนนี้ไอ้คนโต มันเป็นนายบ้าน ผู้ใหญ่บ้าน ไอ้คนเล็ก มันเป็นพ่อค้าขายของอยู่บ้านหนองยวน ทั้งสองคน มีครอบครัวลูกหลานกันหมดแล้ว ท่านบอก ทุกวันนี้คนสองคนนี้เขายังระลึกนึกถึงเราอยู่ ท่านว่า เด็กสองคนนี้ในอดีตตอนท่านเกิดเป็นชาวไทยใหญ่เมืองปันประเทศพม่า เด็กทั้งสองคนนี้เกิดเป็นลูกของท่านในชาตินั้น ในชาตินั้นคุณแม่จ้อย อาจารย์จันนวลพรหมมาศ เกิดเป็นแม่ของท่าน และเป็นย่าของเด็กน้อยทั้งสองคนนี้